สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับก็เป็นคลิปวิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับแนวทางการจัดแฟนตาซีนะครับ สัปดาห์นี้เตะพร้อมกันสิบคู่เลยนะครับเริ่มคู่แรกวันเสาร์ตอนสามทุ่ม เตะพร้อมกันเลยนะ สี่ สาม สี่ คู่เริ่มกันเลยนะครับคู่แรกแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ตัวเจ็บซิตี้ก็ตัวเดิมครับเควินเดอร์บอยจอห์นสโตนแจ็คกรีลิชที่แรกเหมือนกับจะกลับมาได้แต่ยังไม่พร้อมลงนัดนี้นะครับบวกตัวใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือเบโตซินวา เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ คู่นี้มันเหนือกว่ากันมากมายจริงๆนะครับมันไม่มีเหตุผลเลยที่จะคิดว่าซิตี้จะไม่ยิงฟอเรสต์ขาดกระจุยนะผมมองว่าเกมรุกของซิตี้ มันต่อเนื่องครับมันมันยิงกันมาต่อเนื่องแล้วอะแล้วก็แต่ละเกมสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายต่อให้ยิงพลาดบ้างหลุดบ้างสุดท้ายแล้วก็ยังน่าชนะได้ขาดอยู่ดีนะครับ ยิ่งเป็นสัปดาห์หน้ากลางสัปดาห์หน้าไม่มีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับเปลี่ยนไปเตะฟุตบอลคาร์ลิงคัพ แม้แมนซิตี้จะเจอกับนิวคาสเซิลแต่ผมมองว่าไม่น่าจะมีผลอะไรกับนัดนี้นะผมว่านัดนี้ซิตี้ใส่เต็ม ชนะขาดครับ นะถึงแฟนตาซี แฟนตาซีแฟนตาซีหลังหลังซิตี้มันจัดยากนะ หลังซิตี้มัน rotation กันได้ตลอดเวลานะครับถ้าเอาชัวร์ๆก็โกแอนเดอร์สันโมราเรส อีกคนนึงผมชอบไคลวอลเกอร์นะผมมองว่าวอลเกอร์น่าจะ ดูชัวร์สุดนะในตำแหน่งของเขานะครับ แล้วก็เป็นรูเบนดีแอนละกันส่วนเพื่อนๆที่ถามมาว่า ไคลวอลเกอร์กลัวนะกลัวว่าจะลงมาตลอดหลายนัดแล้วจะโดนพักบ้างไหมไม่ต้องกลัวนะผมมองว่าลงอีกครับไปพักวันนู่นเลยวันที่เจอกับนิวคาสเซิลในฟุตบอลลีกครับดีกว่า แล้วลุก วันนี้ซิตี้จัดง่ายกว่านะผมมองว่าหนึ่งคนนับเป้าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ตัวที่สองผมมองว่าจูเลียนอัลวาเรสนะครับในตำแหน่งหน้าต่ำชั่วโมงนี้โดดเด่นกว่าตัวอื่นในทีมของซิตี้ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนแนวรุกซ้ายขวาในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเอาโฟเดนเล่น ด้านซ้ายนะครับเบนิโตซินวาเล่นด้านขวาแล้วเล่นเล่นไปท้ายครึ่งแรกซินวาเจ็บเปลี่ยนเอาดากูลงมาก็ดากูมาเล่นซ้ายแทนโฟเดนแล้วโฟเดนโยกกลับมาขวาพอมาถึงสุดสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับมันไม่เหลือตัวเลือกอื่นนะครับโฟเดนเป็นนักเตะที่นิวนะผมมองว่าโฟเดนได้ลงอยู่แล้วแหละเพราะตำแหน่งหน้าขวามันไม่เหลือใครแล้วต่อให้เจดิตกลับมานะครับหายเจ็บกลับมาก็ไปแย่งตำแหน่งกับดากูอยู่ดีเพราะฉะนั้นนารุซิตี้จัดง่ายครับอันวาเลสฮาแลนด์โฟเดนกลุ่มนี้ปลอดภัย คุณซิตี้ชนะขาดแล้ว clean ด้วยครับ ถัดไปเป็นพาเลตกับฟูลแลม พาเลตตัวเจ็บไมเคิลโอริเซ่เจมสันเลอมาอีกสองตัวเช็คฟิตเป็นจอแดนอายูกับ มาร์เคฮีเซนเตอร์ฮาร์ฟนะ คู่นี้มอง มองยากนะบอลมันเกรดมันใกล้กันสุดๆเลยนะครับทุกอย่างมันใกล้เคียงกันมากนะครับฟอร์มก็ไม่ดีดีกันมากมายถึงแม้ฟูลแลมจะแย่ดูแย่นะแต่ฟาเลตก็ไม่ได้ดีมากมายนะผมมองว่า คู่นี้ขอไปเข้าจานมองว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันแล้วกันนะครับผมมองว่าสุดท้ายแล้วพาเลตในบ้าน ก็ยังดูเหลื่อมๆกว่าฟูลแลมเล็กน้อยนะครับ อย่างแย่แค่เสมอละกัน ส่วนในแฟนตาซี ตัวพาเลตก็คงจะเป็นเอเบเซเอเซ่นะผมมองว่าคือมันก็มีอ่ะอาสันเอดูอาร์มันก็ก็ก็ทำคะแนนได้แต่ผมมองว่าเอเซ่มันก็กับเอดูอาร์ผมมองว่าเอเซ่มันเหลื่อมกว่านิดๆครับหนึ่งระยะเวลาในการลงเล่นนะครับเอเซ่มันมีโอกาสอยู่เก้าสิบนาทีสูงกว่าสองถ้าต่างคนต่างยิงคะแนน เอเซ่มันก็คะแนนยิงได้มากกว่าหนึ่งแถม clean sheet ก็ได้บวกอีกหนึ่งอีกเพราะฉะนั้นผมขอเลือกเอเซ่ก่อน เอดูอาร์ละกัน คู่หนึ่งลูตันเจอกับวูเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์ลูตันแพ้รวดสี่นัดส่วนวูฟชนะหนึ่งแพ้สี่ใช้คำว่าแย่ได้พอๆกันเลยนะ มันไม่น่าสนใจนะบอลคู่นี้นะครับไม่น่าสนใจเลยนะในชีวิตจริงส่วนในแฟนตาซีถ้าจะเลือกใครมาสักคนหนึ่ง คือลูตันอ่ะมันมันมันเลือกยากจริงๆนะครับมันเลือกยากจริงๆด้วยความที่เราไม่คุ้นเคยกับมันเลยส่วนวูฟ ถ้าใครอยากจะฉีกแบบฉีกๆเลยนะก็เป็นเปโดเนโต้กับคุณย่าไปแล้วกันนะครับส่วนผมก็คงไม่ได้เลือกในคู่นี้เลยทั้งในแฟนตาซีและชีวิตจริงนะครับ ถัดข้ามไปเลยเป็นคู่ห้าทุ่มครึ่งวันเสาร์เบรนท์ฟอร์ดเจอเอเวอร์ตันเบรนท์ฟอร์ดตัวเจ็บดิโก้เฮนดี้นะครับเจ็บยาวเลยนะครับเอ็นไขว้เข่าเจ็บยาวแน่ เช็คฟิตสามตัวเป็นมิเคลดัมสตัดคริสโตเฟอร์เอเยอร์แล้วก็เบนมี ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันแจ็คลิสันซิคุสโคแมนนะครับต้องทดสอบความฟิตคู่นี้ เจ้าบ้านไม่ชนะใครมาหลายนัดเหมือนกันนะสามนัดแล้วที่ไม่ชนะใครนะครับเจอกับเอเวอร์ตันที่เสมอหนึ่งแพ้สี่ ห้านัดเสมอไปสักหนึ่งแพ้สี่นะ แล้วในห้านัดเนี่ย ยิงประตูได้นัดเดียวโอ้โหคือแน่นอนว่าแพ้สี่นี่แพ้รวดแพ้เกมศูนย์เลยนะครับส่วนนัดที่เสมอก็ยิงเป็นนัดเดียวที่ยิงประตูได้วันนั้นเจอกับเชฟยูหมายความว่าถ้าไม่เจอทีมที่เกรดบอลต่ำอย่างเชฟยูเอฟยิงไขไม่ได้เลยนะครับเห็นสถิติแบบนี้แล้ว ที่แรกผมก็เลือกเบรนท์ฟอร์ดแหละโอ้โหพอสถิติเห็นสถิติปุ๊บยิ่งเทใจไปทางเบรนท์ฟอร์ดนะถึงแนวรับนะครับเทใจได้เลยผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดน่ากินจริงๆ ตัวผู้เล่นที่น่าเลือกของเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็โกก่อนเลยนะครับหลังก็เป็น เป็นแบ็คดีกว่าเป็นอารอนฮิกกี้บวกกับ อีธานพินน็อกมาทานคอลินพวกนี้เลือกได้หมดเลยนะเลือกได้หมดเลยปลอดภัยด้วยนลุก และเอมบูโมนะก็ต้องเลือกนะเป็นตัวยิงฟรีคิกด้วยจุดโทษด้วย ผมว่าเอมบูโมดีกว่าวิซ่าเล็กๆนะก็น่าเลือกเอมบูโมมากกว่าเหตุผลเดียวเหมือนกับคู่พาเลตนะเลือกกองกลางมันก็ดีกว่าเลือกกองหน้าแหละ ได้คะแนนต่างๆมา เพิ่มคะแนนให้เราได้ด้วยนะก็คิดนี้คู่นี้ผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดชนะ ชนะได้ครับ แล้วก็ clean sheet ด้วยส่วนชนะเยอะขนาดไหนต้องไปลุ้นในเกมกลางสนามแต่ผมมองว่าชนะและ clean sheet ได้ คู่ดึกวันเสาร์ตีสองเบอร์ลี่เจอแมนยูแมนยูอะไรกันเจ็บเยอะแยะไปหมดเลยนะอารอนวานบิซาก้าเจ็บลุคชอเจ็บอันโทนี่กับจอร์แดนซานโชเล่นไม่ได้ด้วยเหตุผลส่วนตัวมีราฟาเอลวารานกับเมสันเมาส์ที่กลับมาทดสอบความฟิตแล้วนะ เบอร์ลี่ มีหนึ่งแต้มจากสี่นัด แต่ในสี่นัดนี้เขาโดนยิงไปสิบสามลูกเลยนะหมายความว่าสี่นัดสิบสามลูกเท่ากับตกนัดหนึ่งสามกว่าคือโดนยิงลงไปเล่นเนี่ยต่อพวกครับสามลูกแล้ว มาเจอกับแมนยูที่ชนะสองแพ้สามถือว่าฟอร์มไม่ดีนะไม่ดีนะทีมแบบแมนยูแพ้ตั้งสามนัดเล่นไปห้านัด แต่พอมาดูแมตช์ที่แพ้แมนยูแพ้สเปอร์แพ้อาร์เซนอลแพ้ไบรตันหมายความว่าไงหมายความว่า เขาแพ้ทีมใหญ่นะแมนยูมันจะดูโอเคมันแพ้สามนัดมันก็ดูไม่ดีอยู่แล้วแต่แต่มันแพ้ทีมใหญ่อะผมมองว่ามันแพ้ทีมใหญ่ กลับมาเล่นทีมเล็กเจอทีมเล็กแมนยูก็ตบได้ผมมองว่าแมนยูตบตบตบเบอร์ลี่ได้นะผมมองว่า คือ เกรดบอลอย่างแมนยูคือมึงกล้าไปยิงไบเยิร์นมิวนิกที่ที่บ้านสามลูกได้นะครับมันก็ควรจะยิงไบรตันเอ้ยยิงเบอร์ลี่ที่บ้านเบอร์ลี่ได้เช่นกันนะ ผมมองว่าแมนยูแมนลุกแมนยูยิงเบอร์ลี่ได้โอเคแนวรับ มันมีความผิดพลาดนะมันก็อาจจะไม่ clean ได้แต่ผมมองว่าลุกยิงได้นะครับผมมองว่าแมนยูบุกชนะได้ดีไม่ดียิงขาดสองลูกได้ด้วยนะครับ ส่วนในแฟนตาซี แรดฟอร์ดแหละ ฮอยลุนพอได้นะก้อมแก้มฮอยลุน บูโน่ผมไม่ค่อยชอบนะมันลงไปเล่นต่ำๆไปหน่อยนะก็ผมต้องเริ่มเลือกแรดฟอร์ดก่อนเลยผมชอบผมชอบแรดฟอร์ดเลย week นี้นะ ไปเยือนเบอร์ลี่ทะเลอร์ทะล่าบุกใส่แมนยูเจอแมนยูโต้กลับสวยๆเจอแรดฟอร์ดกระชากหายแน่ๆเลยคิดอย่างนั้นนะผมมองว่าแมนยูบุกชนะเบอร์ลี่ได้ครับ มาถึงวันอาทิตย์เลยสองทุ่มเชลซีเจอวิลล่าเชลซีเจ็บยาวเป็นหน้ากระดานเลยนะครับเวลลี่ฟอฟาน่าคริสโตเฟอร์เอ็นคอนคูลาฟาเอลลาวีเอโรมิโอลาเวีย เบโนเบเนชิลลิสเจมกลุ่มพวกนี้ลงไม่ได้แน่นอนเช็คฟิตหลักๆอีกสามตัว เป็นโมเสสไซเซโดมาดูเอเก้คูคูเลยาโอ้เพียบวิลล่าก็เอมิเลียโนบูเอนเดียไทแลนด์มิงดิโก้คาร์ลอส วิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้เชลซีมันไม่ดีขึ้นสักทีนะ ก็เอาใจช่วยหลายนัดแล้วก็ปัญหาของเชลซีตอนนี้มันอยู่ที่การจบสกอร์นะครับ ดีแต่ป้อล่อไม่เป็นนะคือเกมมันไม่ได้แย่นะ คือเล่นไม่แย่แต่ยิงไม่ได้อันนี้แฟนๆในแฟนตาซีก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับถือตัวนักเตะเชลซียาวๆไม่ทำคะแนนกันเลยลาฮีมสเตอร์ลิงนิโคล่าแจ็กสันไม่ทำคะแนนกันเลยมันก็ เดือดร้อนคนถือไว้นะ นัดนี้เปิดบ้านเจอกับวิลล่าที่เพิ่งเตะยุโรปมาแต่ก็เปลี่ยนทีมเกือบทั้งชุดนะต้องมาชั่งใจกันว่าความคมเชลซีจะคมขึ้นไหมนะครับ ถ้าคมผมมองว่าชนะวิลล่าได้นะผมมองว่าถ้าคมชนะวิลล่าได้เพราะวิลล่าเนี่ย เวลาเยือน เจอเกมใหญ่ทีมใหญ่แล้วไปเยือนพังกระจายครับพังนิวห้าลูกลิเวอร์พูลสามลูก คือเกมวิลล่ามันก็จะเก่งแต่ทีมเล็กประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าเล่นในบ้านพอได้แต่ถ้าไปเยือนทีมใหญ่มันก็จะแพ้ง่ายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่เชลซีแล้วคมขนาดไหนถ้าคมก็ชนะวิลล่าได้คู่นี้ผมมองว่า สุดท้ายแล้วเชลซีจะเบียดชนะวิลล่าได้ครับผม ตัวเล่นแฟนตาซี หูหลังเชลซีมันก็ เหนื่อยนะดูมันยากแถมเลือกชีเวลไปบางทียังโดนแกงอีกนะครับ หากตัดตัวเลือกมาผมขอเลือกราฮิมสเตอร์ลิงละกันก็วัดใจสเตอร์ลิงอีกสักนัดหนึ่งถ้าจะเลือกนะครับแต่ผมไม่ได้เลือกแต่ถ้าใครจะเลือกคู่นี้ ขอเลือกราฮิมสเตอร์ลิงละกัน มาก่อนโอลี่วัตกินนะผมชอบสเตอร์ลิงมากกว่าวัตกินสำหรับคู่นี้ แล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับอาร์เซนอลเจอสเปอร์ตัวเจ็บอาร์เซนอลก็โทมัสปาเต้ทดสอบความฟิตเป็นกาเบรียลมาตินเนลลี่นึกว่าจะเจ็บนานเจ็บแป๊บเดียวนะครับ ส่วนฝั่งสเปอร์ตัวใหม่ที่เจ็บเพิ่มขึ้นมาเป็นอีวานเปริซิต แมตช์นี้นะครับดูจากชื่อชั้นเป็นเกมใหญ่นะครับดูสูสีแต่ส่วนตัวผมมองว่าไม่สูสีนะผมมองว่าอาร์เซนอลดีกว่าดีกว่าเยอะเลยด้วยนะพี่ผมนะคือบอลมันใหญ่พอกันนะครับแต่เจาะไปที่แนวรุกแนวรุกนั่นก็ยังดีกว่า แนวรับไม่ต้องพูดถึงนะครับผมมองว่าปืนดีกว่าไก่เลยนะครับชั่วโมงนี้ ความเป็นเกมของอาร์เซนอลดีจริงๆแล้วลงไปเล่นแล้วโอเคถ้าอาร์เซนอลชนะก่อนนำก่อนเหนือกว่าก่อนม้วนเดียวจบ แต่ถ้าเล่นกันแล้วเบียดเบียดสูสีนั่นมันยังเหลือตัวเปลี่ยนข้างสนามอีกเพียบนะครับแนวรุกมันจะมีตัวเปลี่ยนลงมา เปลี่ยนโอกาสของเกมออกมาแก้ไขเกมที่ไม่ดีกว่าสเปอร์ได้ผมมองว่าด้วยบอลแบบนี้นะครับ ตัวผู้เล่นที่ดีกว่าผมมองว่าสุดท้ายอาร์เซนอลจะชนะสเปอร์ได้ครับ สำหรับในแฟนตาซี แน่นอนนะครับก็ต้องเป็นบุกโยซาก้ามาตินโอดินการ์ดยืนพื้นนะมีโอกาสลงเล่นครบเก้าสิบลุ้นคะแนนโบนัสได้ด้วย ส่วนตัวที่เหลือผมมองว่าทอสซานะทอสซาจะเป็นตัวจริงแหละในริมเส้นด้านซ้ายหน้าเป้าผมมองว่าเป็นหน้าที่ของกาเบรียลเฮซุส ก็ตามนี้คิดว่าเป็นแบบนี้ แล้วก็ลิเวอร์พูลทีมรักเจอคุณคอนเวสแฮมลิเวอร์พูลตัวเจ็บเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเวสแฮมพร้อมสุดๆไม่มีตัวเจ็บ เมื่อคืนลิเวอร์พูลลงเล่นในยูโรปาลีกมานะครับใช้ดิแอสกับนุนเยสเป็นตัวจริง แล้วเปลี่ยนซาร่าลงมาสิบห้านาทีสุดท้ายกักโปกับโชต้ามีชื่อติดไปด้วยแต่ไม่ได้เล่นเลยสักนาทีเดียวแบบนี้ ให้คาดการณ์คร่าวๆนะครับก็คงแนวรุกคงจะเป็นซาร่ากักโปโชต้าความคิดผมนะมีโอกาสสูงที่เป็นชุดนี้เลยนะครับแนวรับได้ฟันได้กลับมาก็ขยับโจคูเมสไปเล่นแทนเทรนต์ ก็ถือว่าถือว่าแข็งเลยนะ เจอกับเวสต์แฮมที่ถือว่าฟอร์มดีแหละ นัดนี้เล่นในแอนฟิลด์เจอเวสต์แฮมไม่ง่ายนะแต่ก็มันก็ไม่ยากขนาดที่ว่า จะชนะไม่ได้เลยนะครับคือบอลลิเวอร์พูลตอนนี้มันเหมือน เหมือนยังไงเหมือนเหมือนก็ไม่กลัวแล้วอ่ะคือบอลทรงนี้ก็คืออารมณ์ประมาณว่าต่อให้โดนนำก่อนซึ่งก็โดนนำก่อนมาหลายนัด มันเกิดภูมิต้านทานแล้วมองโดนนำก่อนก็ไม่ตกใจไม่ลนไม่ลวนนะครับสุดท้ายแล้วก็กลับมาชนะได้ แต่ถ้านำก่อนก็หมุนเดียว ชนะไปเลยบอลอย่างนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลยัง ยังมีที่เหนือกว่าเวสต์แฮมพอสมควรนะครับมันเหมือนเก่งใหญ่เจอเก่งเล็กผมมองว่าลิเวอร์พูลเบียดชนะได้อยู่ดี ส่วนในแฟนตาซีแนวรับลิเวอร์พูลคงไม่เลือกนะครับด้วยความที่มัน ปกติมีครบๆก็ยังไม่เหนียวหรือไม่มีเทนอาจจะเหนียวขึ้นก็ได้นะแต่ผมไม่เลือกนะครับลิเวอร์พูลนะ นลุกหนึ่งตัวเด็ดๆโมเมดซาร่าครับเหมือนเดิมครับ no ซาร่า no party ก็ต้องมีซาร่าไว้ในทีมแหละ คู่นี้ลิเวอร์พูลชนะได้ครับนักเตะที่แนะนำก็เป็นโมเมดซาร่า อีกคู่หนึ่งไบรตันเจอบอร์นมัธไบรตันลูอิสดังอีวานเฟอร์กูสันมีข่าวว่าป่วยไม่ได้เจ็บนะ รอได้เลยนะครับรอบท press con น่าจะออกวันนี้ประมาณทุ่มสองทุ่มไล่ขึ้นไปเลยนะครับเดชบี้เป็นคนที่ชอบพูดนะก็บอกอะก็อารมณ์ประมาณว่าตัวไหนเจ็บไม่เจ็บเขาก็จะบอกนะครับใน press conference นะครับเรารอดูกันได้ ถ้าลงไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนกันเยอะของผมจัดไปก็มีหลายทีมนะในกลุ่มนะผมร่วมกันกลุ่มในกลุ่มจัดกันก็หลายทีมเหมือนกันที่มีลูอิสดังนะมีวันฟูกุสันด้วยถ้าลงไม่ได้ก็เปลี่ยนกันยุ่งเหมือนกัน คู่นี้ไม่มีคำว่าพลาดสำหรับไบรตันนะครับคือไบรตันเป็นบอลระบบอยู่แล้วนะครับขึ้นเกมกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรวดเร็วแม่นยำฉับไวเป็นบอลระบบที่เล่นดีอยู่แล้วปกติเจอทีมอื่นทีมอื่นก็ลำบากใจเวลาเจอกับไบรตันแล้วนัดนี้มาเจอกับบอลสมัตโอ้โหบอลระบบ ฉับไวรวดเร็วมาเจอบอลที่ขึ้นเกมเซตเกมกันช้าๆนะครับบอลสมัตเนี่ยเป็นทีมที่กว่าจะตั้งเกมขึ้นมาได้นะครับกว่าจะเคาะขึ้นมากว่าจะบิวอัพขึ้นมา คือเตะศาสตร์ออกมาก็จริงนะครับแล้วกว่าจะโอ้แนวรุกทำกันช้ามากนะครับเกมของของไบรตันช้ามากแล้วยิ่งมาเจอกับไบรตันที่มีความเร็วความแม่นยำแบบนี้ผมมองว่าตายยิงกันตาย สร้างสรรค์โอกาสกันเพียบพรับนะครับผมมองว่า อยู่ที่ไบรตันจะคมและเฉียบขาดขนาดไหน สุดท้ายแล้วมันต้องมีหลุดไปเข้าได้นะครับหนึ่งลูกสองลูกผมมองว่าไบรตันชนะขาด แล้วก็จะ clean sheet ค่อนข้างสูงด้วยเพราะบอลสมัตจะไม่เจอบอลเลยนะครับผมมองว่าไบรตันเอาบอลมาเล่นอยู่ฝั่งเดียวเลยคู่นี้ไบรตันชนะขาดแล้ว clean อีกคู่นึง ในแฟนตาซี ถ้ามันไม่มีข่าวหลุดมาชัวร์นะครับว่าผมอยากใส่อีวานฟูซันนะแต่ถ้ามันไม่ชัวร์ก็ใส่ตัว เนวเนวตัวชัวร์ไปก่อนเลยคารุมิโตมะกับซอริมาร์ผมมองว่าแม้จะเล่นมาเมื่อคืนผมว่าไม่ drop นะเข็นลงอีกนัดนึงแล้วไปพักวันที่เตะคาริงคัพกลางสัปดาห์ดีกว่านะครับบอลมันควรจะเป็นแบบนั้นนะ ก็ตามนี้ครับคู่นี้ไบรตันชนะขาด ในแฟนตาซีขอเลือกเป็นคารุมิโตมะกับซอริมาร์ ปิดท้ายเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลเชฟฟิล ฟอร์มไม่ดีอยู่แล้วนิวคาสเซิลตัวเจ็บเป็นสองโจนะโจวิลล็อกกับโจลิงตัน คู่นี้ชนะครับนิวจะบุกมาชนะเชฟยูแบบไม่ระบมผมไม่ตีนเท่าไหร่เลยนะครับผมมองว่าเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับตามเกมตามทรงบทกันไปบทกันมาความเหนียวแน่นนิวคาสเซิลก็สูงกว่าความเฉียบขาดนิวคาสเซิลก็สูงกว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นทีเด็ดสำหรับทั้งแนวรุกและแนวรับได้เลยนะผมมองว่านิวบุกชนะแบบ clean sheet ละ ตัวผู้เล่น ผมว่านิวใส่เต็มที่นะ อีกนัดหนึ่งก็ไปพักเหมือนทีมใหญ่ทีมอื่นนะ ไปพักในกลางสัปดาห์ฟุตบอลลีกครับเอาเอาละกัน แนวรับใช้ชุดนี้แหละครับ สี่ ตัวนี้แหละบวกโก แนวรุกอีซักจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ แม้ในลีกนัดที่แล้วจะเป็นสำรองเพราะว่าเป็นสำรองเพราะว่าเก็บอีซักไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกนะ นัดนี้ผมมองว่าอีซักจะกลับมาเป็นตัวจริง มีสิทธิ์ลุ้นคะแนนได้ด้วย คู่นี้นิวจะชนะแบบคลีนชีท ในแฟนตาซีขอเลือกแนวรับเป็นหลักเลยแล้วก็บวกอีซักไปเรียบร้อยวิเคราะห์จารย์สิบคู่ร้อนสุดๆ มาถึงทีมของผม week นี้มาระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปแล้วก็กองหลังสเวนบอตแมนสองคนนี้จากนิวคาสเซิลนะครับ กองหลัง อีก สาม ตัวเป็นอารอนฮิกกี้ อีธานพินน็อก แล้วก็ไควอลเกอร์ กองกลาง สี่ ตัวเป็นโมซาร่า มาคัตแรดฟอร์ด และอันเอมบูโม แล้วก็คารุมิโตมะ คู่กองหน้าเป็นจูเลียนอัลวาเรสกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์คู่นี้มันต้องติดไว้จริงๆนะ มันอัลวาเรสมันฟอร์มมันสุดๆจริงๆนะผมมองว่าตอนนี้ เล่นในตำแหน่งที่เดอะบอยเคยเล่นอัลวาเรสเล่นได้ดีที่สุดใน นักเตะที่ซิตี้มีอยู่แล้วนะครับ ก็ผมมองว่าไม่มีเหตุผลที่จะ drop อัลวาเรสเลย ก็ตามนี้ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมครับ กดไลค์กดแชร์ช่องของผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ก็จะพยายามหาข้อมูลมาทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้น ขอบคุณมากครับ